ทุกคนดูนี่ เหมียวเหมียวน่าสงสารจังเลย ไม่มีที่นอนฝนตก มานอนตรงตาข่าย หรือว่าตาข่ายเราน่าสงสารกว่าวะเนี่ย เดี๋ยวเกิดตาข่ายขาดขึ้นมาแล้วก็บันเทิงเลย ไปโช ไปโซ ไปโซ แล้วทุกคนดูนี่นะ ดูก้นมัน โอ้โห ดูนี่ นอนอย่างเงี้ยแล้วตาข่ายดูตาข่ายเราเป็นอย่างเงี้ย มัดไว้กับลวดแค่เนี้ย แล้วไปโซ่ก็เข้าไปนอน เอาซะ เป็นลายตารางหมดแล้วเนี่ย ไปโชครับ ไปโชครับ หืม มันนอนสบายเหรอฮะ มันไม่เมื่อยเลยใช่ไหมเนี่ย มันหลับสบายมากเลยใช่ไหมเนี่ย นอนอย่างนี้มันร่วงขึ้นมานี่ตกกระจายตายเลยนะ โอปิโจนะ แล้วดู อเมก็สนใจอยากจะนอนเหมือนเอปิโชเหมือนกัน ไง จะไปยังไงดีล่ะอเมฮะ มันไม่ใช่ที่ไงอเม มันเลยไปไม่ได้ หืม มันไม่ใช่ที่มันเลยไปไม่ได้ ไอเปโชเขาเข้าไปข้างใน เขาเข้าไปข้างในอะ อเมก็อยากจะไปเหมือนเอเปโชเหลือเกิน ไม่เกรงใจตาข่ายข้าพเจ้าเลย เอเปโชครับ หลับสบายจังเลย เอเปโซ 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 เอเปโซครับ เอเปโซ <laughs> ไม่ตื่นแล้ว ไม่ตื่นแล้วก็นอนไป ไม่เอา จุ๊บจุ๊บอ่ะ